ของฝากจากบ้านใหม่ เมื่อหลายปีที่แล้ว เราได้ซื้อบ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง อยู่แถวนนทบุรี เป็นหมู่บ้านที่ไม่ได้ขออนุญาตจัดสรรใดๆ จึงมีลักษณะแบ่งเป็นหลังๆ ซึ่งถ้านับก็จะมีประมาณสิบหลัง ในขณะนั้นเหตุผลของเราที่ตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ก็คือ บ้านค่อนข้างใหญ่ จึงได้เนื้อที่ที่ค่อนข้างเยอะ มันก็ดูคุ้มค่าดี ซึ่งบ้านหลังนี้เราได้ซื้อมาในราคาประมาณสองล้านนิดๆ หลังจากจองเสร็จ ก็มีการสั่งซ่อมแซม แล้วก็ต่อเติมเพิ่มนิดๆหน่อยๆ มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นประมาณเย็นๆได้ ช่วงปลายฝน เราก็ได้พาแฟนไปดูบ้าน ว่ามีการต่อเติมไปถึงไหนแล้ว ขณะที่เดินผ่านกองวัสดุก่อสร้างเข้าไปในบ้าน ณ ขณะนั้นฝนก็ได้ตกลงมาพรำๆ เวลาก็ประมาณห้าโมงเย็น น่าจะเป็นช่วงที่คนงานกลับบ้านกันหมดแล้ว เพราะว่าเราไม่เจอใครเลย พอเดินเข้าไปในบริเวณบ้าน เราก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนงานก่อสร้างเนี่ยแหละ เขาได้เดินสวนเราออกไป ไม่ถึงห้าวินาที เราก็เกิดนึกสงสัยอะไรบางอย่าง ก็เลยจะหันไปถามผู้หญิงคนนั้น แต่พอหันไปก็ไม่เจอใคร เราก็เดินตามไปแบบติดๆ คิดว่าจะต้องเจอแน่นอน แต่พอมาถึงหน้าบ้านกลับไม่เจอใครเลย มองไปที่ถนนทั้งซ้ายขวา แบบโล่งๆไม่มีรถบัง ก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้น เขาหายไปแบบน่าสงสัย แต่เราก็ได้เก็บความสงสัยนั้นไว้คนเดียว แล้วก็เดินกลับเข้ามาหาแฟนในบ้าน และนี่ก็เป็นเหตุการณ์แปลกๆ เป็นเหตุการณ์แรกที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ ซึ่งตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ เราก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆมากมาย อย่างเช่น อยู่ดีๆ ทีวีก็เปิดขึ้นมาเองซะอย่างนั้น โดยเรื่องนี้ทั้งเราและแฟน ก็เจอเหมือนกันทั้งคู่ และก็เหตุการณ์ของตกพื้นโดยหาสาเหตุไม่ได้ มีอยู่คืนหนึ่ง เราได้ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำตอนกลางดึก เราก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจกตรงระเบียง ซึ่งเสียงในตอนนั้นมันดังมากๆ แต่แปลกที่แฟนเราไม่ยอมตื่น ทั้งๆที่แฟนเรานอนอยู่ข้างๆกระจก เราก็คิดไปว่าเขาคงทำงานหนัก แล้วก็คงหลับลึก ก็เลยไม่ได้ยินอะไร ตอนนั้นในใจเราก็กลัวไม่กล้าเดินไปดู แต่อีกใจก็อยากรู้ว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เราจึงเดินไปเปิดไฟหัวเตียงฝั่งแฟน แล้วก็สะกิดแฟนให้มันลุกมาดูเป็นเพื่อน แต่ปลุกยังไง แฟนก็ไม่ตื่นสักที จนเราตัดสินใจว่าเป็นไงเป็นกันเหรอวะ เราเลยเปิดม่านตรงระเบียงออก สิ่งที่เราเห็นมันน่ากลัวจนเราแทบจะเป็นลมไปเลย เราเห็นผู้หญิงคนเดิม คนที่เดินจากเราไป คนที่เราเห็นตอนซ่อมบ้าน เธอเอาหัวของเธอโขกกับกระจกเสียงดัง ตึง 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 แล้วสภาพเธอนั้นเปียกปอนไปทั้งตัว เราจำได้ว่า เราเห็นภาพนั้นอยู่ประมาณสามวิได้ เราก็กรี๊ดออกมาลั่นบ้าน แล้วแฟนก็สะดุ้งตื่น ถามว่าเธอเธอเป็นอะไรอะ เราก็ได้แต่ร้องไห้ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก ได้แต่ชี้ไปที่ระเบียง พอผ่านไปสักพัก เราก็เริ่มได้สติ เราก็ได้บอกให้แฟนพาไปนอนโรงแรมหน่อย ณตอนนี้เลย เดี๋ยวนี้ คือหัวเด็ดตีนขาดยังไง เราก็จะไม่นอนบ้านเด็ดขาด พอถึงโรงแรม เราก็ได้เล่าเรื่องที่เราเจอทั้งหมดให้แฟนฟัง แฟนเราเลยบอกว่า งั้นก็จัดทำบุญบ้านไปเลย นิมนต์พระมาสวด อุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเลย จะได้สบายใจ พอเช้าของอีกวัน เราก็ไปหาซื้อของเตรียมทำบุญบ้าน ระหว่างเตรียมของ เราก็บอกแฟนว่า เราไม่ขอเข้าบ้านได้ไหม ขอเข้าพร้อมพระในวันพรุ่งนี้เลยทีเดียว คือเราอยากนอนโรงแรมอีกสักคืน แฟนก็โอเค เช้าวันทำบุญ เราก็ได้ให้แม่เอาของคาวหวานมาเตรียมไว้ตั้งแต่เช้ามืด แล้วแม่ก็ได้เดินมาถามเราว่า เราจ้างแม่บ้านมาหรอ ซึ่งเราก็งงๆ เพราะที่บ้านยังไม่มีแม่บ้านเลยสักคน เราเลยถามแม่ว่าเขารูปร่างเป็นไงอะแม่ แม่บอกว่าเห็นหน้าไม่ค่อยชัด แต่รู้แค่ว่าเป็นผู้หญิงผมยาวปะบ่า ตัวผอมๆ เดินสวนกับแม่ออกไปที่หน้าบ้านเมื่อกี้นี้ พอฟังแม่พูดจบเรานี่ขนลุกไปทั้งตัวเลยจ้ะ แต่ก็ไม่ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้แม่ฟัง หลังจากทำบุญเสร็จ มีพระท่านหนึ่งได้เดินออกมาบอกเราว่า ผู้หญิงที่เราเห็นนั้น เขาอยู่ที่นี่มานานแล้ว เขาตายตรงนี้ ก่อนที่หมู่บ้านนี้จะสร้างซะอีก การที่เขามาปรากฏตัวให้เราเห็น เขาแค่อยากได้บุญจากเรา แล้วท่านก็ได้บอกอีกว่า ถ้าอยากอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ให้เรานั้นหมั่นทำบุญ กรวดน้ำทุกวันพระ หลังจากวันนั้น เราก็ทำตามที่พระท่านบอก โดยตอนกรวดน้ำ เราก็นึกถึงหน้าผู้หญิงคนนั้น หลังจากนั้น เราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดติดตามช่องเขาว่ากันว่าสตอรี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ